แค่อันเล็กก็พอแล้ว
มา มา มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย กินหลายคนมันแซ่บตั๊ว เออ ผู้ใดเนาะ ยังบ่ได้กินเด้อ มา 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 ยามแลงแล้ว
มาเด้อ แซ่บ
ฮอดยามแลงก็กินนำกันตั๊วเนาะ ภาษาบ้านนอก คนบ้านนอกเฮา
บ้าน
คนบ้านนอกบ้านๆ คือเฮานั่นน่ะ อันนี้หยิบออกได้แม่เอ้ย เออ มันจะติด
อร่อย
เออ
ไอ้จำเนี่ย
นี่ไง
ตะบน
มา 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 กินนำกันนี่ล่ะ
พ่อแบ่งเอาไหม
โอ้ย มีตั้งบักหอย บักหอยจูบ
ตะบน นี่ เธอจะแบ่งไหม
บักหอยจูบ บ่เป็นหยังดอก กินไปโลด กินไปโลด ของมันมาเบิดดอก ของมันหลายอยู่ กินหลังอยู่ดอก เพราะว่าเป็นมือกล้องมันต้องกินหลังเขา แม่นบ่
จ้า
เออ นี่ เอา เอา กิน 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 ไผสิกินเบิด โอ้ย เนาะ โอ้ย หาว่าบาป หาว่าบาป
มันหมดเดียวเลย ต่อเลย
นี่เด้อ ปลาย่าง เห็นบ่ล่ะพี่น้อง อันนี้คือปลาย่างแม่น้ำมูลนะครับผม แม่น้ำมูลผสมแม่น้ำชีนะครับผม โอ้ย แซ่บหลายตั๊วเนาะพี่น้อง โอ้ย อยากให้พี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้อง หอยจงหอยจุบก็กินนำกันนี่ล่ะ ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เออ คนบ้านนอกเฮาเนาะ มีหยังก็โสกันกินตั๊วเนาะ เอิ้นกันกิน บ่ได้ยากเด้ คนบ้านนอก บ่ได้ยาก แม่นว่า อัน คือคนอันในกรุงเนาะ คนในกรุงบ้านหลังติดกันยังไม่รู้จักกันเลยนะครับผม เออ อันนี้คนบ้านนอกนี่ คันว่าคุ้ม อย่าว่าเป็นคุ้มเลย คันฮู้จักกันนี่ กันเป็นหมู่บ้านเลย หมู่บ้านก็ยังฮู้จักหน้ากันเบิด เออ แม่น คันว่าคนกรุงเทพฯนี่ บ้านติดกัน บ้านติดหลังกันก็ยังบ่ฮู้จักใจกันเลย คันคนบ้านนอกนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จิตใจคนละอย่างเลย คนละแบบนี่ ผมเป็นคน กินเลย ผมเป็นคนมาอยู่กรุงเทพฯโดน ก็ว่ามันบ่ค่อยเข้าใจกันนะ บ่คือคนบ้านนอก คนบ้านนอกนี่เข้าใจกันเบิด เพราะว่าเรารู้รักสามัคคี อยู่กันเป็นกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ อยู่กันเป็นกลุ่ม มีผู้ใหญ่บ้านคอยควบคุมดูแลให้ความสะดวกนะครับผม นี่แหละครับ ชุมชนของเรานะครับ ก็พูด อันนี้ไม่ได้พูดนั่นนะ พูดหมายความว่าการอยู่ร่วมรักสามัคคี ใช่ไหมพี่น้อง นะครับผม
กินข้าว
กินข้าว กินข้าว กินข้าวยามแมลง กินภาษาชาวบ้านนะครับ นี่ธรรมดานี่ผมมักหลายๆ นี่ ผมเห็นคลิปนี้บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ผมเห็นคลิปนี้นี่ผมฟ้าวกดไลค์เลย
เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวตำบักหุ่งเด้อ
ผมเห็นคลิปนี้ คลิปแบบคลิปธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ คลิปธรรมชาติ กำลัง <laughs> เข้าที่เข้าทาง นี่ดิ บ่
ใส่ซับนะ
มาเด้อครับ มากินข้าวเด้อนี่ โอ้ย มีแต่ซุม นี่ก็ซุมพี่น้องกันเด้อพี่น้องเอ้ย ซุมพี่น้อง ผมก็บ่ได้มาโดนเด้ ผมก็บ่ได้มาโดนเด้ โดนๆ มาเทื่อนึง มาพ้อกันพี่น้อง พี่น้องเฮา เรารักสามัคคีนะครับผม นะครับ จะเดือดร้อนอะไรก็
ไม่สนใจ
ไม่ห่างไกลกับพี่น้องนะครับ พี่น้องก็ดูแลนะครับ ดูแลซึ่งกันและกันนะครับผม นี่ครับ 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 มีแต่พี่น้องกันทั้งนั้นเลยนะครับ คลานตามกันเลยนะครับ พี่น้อง
คลานกันมา
นะครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามบนบนคนสู้ชีวิตครับผม จะเก็บภาพเป็นธรรมชาติของภาษาคนบ้านนอกอย่างเราเนาะ แค่นี้นะครับผม ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามบนบนคนสู้ชีวิตครับผม